สำนักง,งานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรน,นะคะรวมกับเครือข่ายหักการอ่านนะคะขับเคลื่อนส่งเสริมนะคะเรื่องของการอ่านแก่เด็กยโสธรภายใต้กิจกรรมทิวาปันกันอ่าน บ้านโรงเรียนนั่นเองค่ะโดยนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมค่ะที่ปรึกษาเครือข่ายหักอ่านนะคะพร้อมด้วยนายสุวรร์เข็มเพชรร่องภู่าราชการจังหวัดยโสธรน,นางสุวรรณน,นี่แสนสุขนะคะร่องนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรเพื่อนกด้มีการบรรยายให้ความโห่นะคะแลกเปลี่ยนส่งเสริมการอ่านแกนค่คณะคู่และกะนักเรียนนะคะ โดยเพิ่นมีทั้งร่องศึกษาธิการจังหวัดยโสธรน,นะคคณะคู่จากศูนย์พนาเด็กเล็กโรงเรียนจำนวน3าหาแห่งในพื้นที่จังหวัดยโสธรเขารวมอยูทีห้องประชุมสันซีสำนักง,งานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรน,นั่นเองนะคะโดยบรรยากาศกะนะคะมีหลายหน่วยงานนะคะเข้าไปร่วมกิจกรรมะคะ่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเพิ่นจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการภายใต้ซื่อที่ว่าปันกันอา่านบานโรงเรียนนั่นเองนะคะคุณผู้ชม